อะไรเอาตลับเมตรมา
ยาวเมตรสามเมตรเลย
โอเคเอ็มมึงไปแล้วบ่
ไปแล้ว
โว้ได้เท่าไหร่
แสน เสียเรียวัดมาซื้อเอา
ติดกัน หลักขายครับขายสัปเหร่อสิขึ้น
เขาไปตั้งขายตั้งแสนหก
โปรเจกต์ใหม่ครับโปรเจกต์ใหม่จะขายกระบะ
อันนี้เมตรเก้าสิบกว่าเมตรเก้าสิบ
อืม ที่เฮ็ดอีกแล้วครับ สิต่อกระบะขายครับเปิดอู่ต่อกระบะเดี๋ยวนี้เปิด เปิดอู่เลยเพราะว่าลูกน้องไม่ได้สร้างฝีมือ
เมตรเก้าสิบ
เมตรเก้าสิบครับ
คัสซี่เจ็ดสิบ
คัสซี่คัสซี่เทียม เทียมกับเทียมใหม่เนาะเบิ่งนี่ <laughs> คัสซี่เทียมใหม่แต่ว่าพื้นเต็มครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเงาเงา
ยาวสามเมตรพอดี ถ้าวัดจากนี้ไปสามเมตรยี่เลยล่ะ
สามเมตรยี่ เอาพื้นครับพื้น สีต่อกระบะดำครับสีเล่นดินมานี่
สามเมตรยี่
ไม่ใช่เกษตรสามเมตรยี่สิบ เอาคอกคอกทึ่งความสูง
สตันเล็กไทยกับคมนะครับ
<laughs> เอา เมตรเจ็ดสิบครับความสูงโลบาเฮ้ยมันเป็นหลังคาบ่วะนี่
เป็นหลังคาเลย
อันนี้หลังคา
รถขนโต๊ะจีนเขาไหม
โอ้ ผาขางบ่ผุด้วยนี่เบิ้งไทยครับเบิ้งไทย น้องวันนี้อันนี้แม่ เอฟ ซี เขาว่าเขาสิซื้ออยู่นี่มึงก็เอาไว้ขี่ไล่เด้
โอ้ซื้อไปยัง
ฮะเขาว่าเขาสิเอาเด้เดิมๆโอ้นี่ เท่าไหร่
ห้าพันครับ
ห้าพัน ตำรวจได้ปะ
ได้อยู่
ตำรวจได้อยู่ต่อรอง
พอได้ก็ขายแล้วจักจะเอาไปเฮ็ดหยังไง
เอาถือก็ห้าพันแท้ละเอา
คือก็หาพัน
เอามาสั่งกิโลก็ได้
สั่งกิโลกันโลสิบห้าบาท
อืมโลสิบห้าบาท ปกบ้าขายหอนไม้ อันไม้เนี่ยเอาไปเฮ็ดทานได้หลายกว่า
<laughs>
โปรเจกต์ใหม่ครับเดี๋ยวเจอโปรเจกต์ สัปเหร่อดำเกษตรครับสัปเหร่อการช่าง
อ๋อซื้อมาไว้ถ้าแล่นปุ๋ยมันเอารถปิกอัพแล่นมันบ่ไหว
เออ
เออใส่ได้หน่อยกับอันใส่หกล้อคันก็เอาลงผู้เดียวเกือบตายใส่ละร้อยกระสอบบอกเออมันเปิดทางเปิดหยังก็บ่ได้ลงก็สูงยาก
อันนั้นมึงจะเอาเสาอยู่บ่ตัวใหม่
ไหน
ไม่ต้องเอาเสาดอกเอาเป็นแบบค่าโก้ดีกว่า
เอายามเฮาดำนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดฝาท้ายมันถ้าคาโก
อืม
เฮาก็ต้องเสาดากมันคือเก่าเฮาก็เฮ็ดฝามันคือเก่าดีฝาเวลาเฮาดำเนาะ แม่นบ่ล่ะ
เอาขึ้นรถกูนะ อ๋อก็นึกว่ามันเป็นค่าโก้มันก็ขึ้นง่ายเนาะมันพับลงมันเป็นอันสามทิศทาง
อันนี้เฮาก็เฮ็ดเปิดข้างได้คือกัน
กะหูอยู่
แต่ว่ามันบ่มีเสาแม่นบ่ถ้าเป็นคาโกแม่นบ่ล่ะแต่ว่าเวลาเวลาดำมันมันบ่มีปากนกแก้วเด้แม่นบ่ล่ะ
แม่นมันสิเป็นจังซี่ กะสร้างมันเฮาเปิดท้ายเอาแล้วเนาะ
แม่นบ่วะ เอาซั่นบ่
สีดำดูบ่ล่ะสำคัญน่ะ
มันก็บ่ได้ดำดูแล้ว ก็สิได้หาแล่นเขาแล่นหยังซื่อๆแม่นบ่ล่ะ
แล่นเขาเล่นลูกเกี่ยวก็สิขายล่ะสิไปแล่นเขาเล่นหยังอีก
ขายเขาก็ได้ซื้อใหม่คือเก่าตัว
<laughs> ขายแท้บ่รถเกี่ยวไป ขายบ่
ขายครับขาย
เท่าใด
ขายบ่แพงให้ซื้อๆไปส่งหวดเอา
อืม เอาเอาพอแล้วครับส่ำนี้แหละครับ มาเอาครับห้าพันครับ ตำรวจได้ครับ แต่ว่ามาว่าดีบ่ดีมาปล้นเอาก็ยังได้เลยครับ
อืม
โปรเจกต์ใหม่ครับ
มันที่หกนะเดี๋ยวเขาติจมว่าเอาไปรถ
<chuckles>